วันนี้มีเรื่องจะถามครับ
ครับผมอ่า
มาจากช่องเจ๊ดำนะครับ
ครับ
อยากจะรู้ว่าถ้าเจ๊ดำเนี่ยได้หนึ่งล้าน sub
โอ้
อยากจะมอบอะไรให้เจ๊ดำครับ ที่ไม่ใช่โล่นะ
อ๋อจริงๆอย่างเจ๊ดำก็เนี่ยพกติดตัวอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ถ้าไม่ใช่โล่โล่เนี่ยมันลอลิง แต่ขอเป็นรอเรือได้ไหมถ้าไม่ใช่โล่ก็ขอเป็นรีก็แล้วกัน
อ๋อรีเทนเนอร์
ใช่นี่ใส่อยู่โอเคเพราะเดี๋ยวมันจะหายไง
ครับ
ชาวบ้านรู้แหละว่ารีอะไร
แล้วคุณเนี่ยติดตามช่อง NR ตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่ครับ
โหดูมาตั้งแต่ยอด sub ติดลบ สามพันสอง อ่ะ
ติดลบ
เหรอ
เออเขาเริ่มจากติดลบนะ
นั่นเงินในบัญชีคุณหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เล่นจี้ปมชีวิตด้วย
ไม่อันนี้
เราด้วย
เราสองคนเลยแหละ
ติดตามมาตั้งแต่เขาเขาทำเป็นเว็บไซต์แต่ก่อน
ครับ
ไอ nrsportsradio dot com แล้วก็มีช่วงดักน้องดักไนท์มีช่วงแบบอะไรเล่นดนตรีดนตรีภาคบอลเนี่ยเออสนุกดี แล้วก็ได้เจอน้องนิกตอนไปภาค F อ่า เอฟ ซี Online สาม FIFA Online สามแล้วก็เลยแหละหลังจากนั้นก็นั่นแหละแรกๆก็ผมลิขิตแหละที่เหลือคือเวรกรรมล้วนๆเออก็ยินดีด้วย
ครับ
กับโล่ทองไม่ถามดีๆนะวันนี้มันเอามาป่ะนะโล่อะ
เออแล้วเราอ่ะเรามาหรือเปล่าหมายถึงว่าเลียมาหรือเปล่า
อยู่หลังรถหรือเปล่า
ยูมี่
เนี่ยแล้วมันหนักหนักพี่กายแล้ว
ใช่
ต้องมาเซ็นเซอร์อีกเออ
เออเซ็นเซอร์เอาเองแล้วกัน
ครับ
เออตามนั้นยินดีกับ NR ด้วยจ้ะก็เดี๋ยวรอดูว่าคนอื่นเขาถ้าเป็นช่องเจ๊ดำเนี่ยถ้าล้าน sub ไม่ได้โล่ควรจะเป็นอะไรน่าสนใจไป
ใหญ่นะชิ้นใหญ่นะ
หนึ่งล้าน sub เลยใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ให้โล่นะอยากให้อะไรเจ๊ดำ
ความรู้สึกดี
อ๋อคือไม่จับต้องไม่ได้เนาะแล้วติดตามช่อง NR ตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่จำได้ไหม
โอ้ตั้งแต่เขาเป็นในเนี่ย
เว็บไซต์
เออเป็นเป็นเว็บไซต์
Dark Knight Dark Knight
เออใช่แล้วก็ก็จะมีคลิปแล้วมีเรื่องดนตรีมีแรปแล้วก็มารู้จักแล้วก็มีเจม
ไอ้
นักแข่ง
ที่ไม่ได้เข้ารอบอ่ะนะ
เออแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ทีม NR บอกเฮ้ยอยู่ทีม NR เลยเหรออะไรเงี้ย
อ๋อภูมิใจ
ภูมิภูมิใจที่
ที่ได้เข้ามา
ทีม NR
เออที่
กัญชาแล้วกันเพราะเจ๊ติดกัญชา
ใช่ไอ้จริงเจ๊เป็นเอเย่นนะ
ใช่
แกปลูก
เจ๊ปลูกกัญชาแต่มาหลอกมาแซวไอ้แจ๊บอะไรเงี้ยว่าติดกัญชากูบอกเลยเจ๊ที่มันขำๆเนี่ยติดกัญชา
ใช่ ใช่
ติดกัญชาตลอดเวลาแหละ
อืมแล้ว
คนไม่ค่อยรู้
ผมอยากถามว่าอยากรู้ว่าพี่อะติดตามช่อง NR ตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่
ผมติดตามช่องนะ ตั้งแต่ยอด sub หนึ่งแสนครับ
เฮ้ยมาหลังแล้วเนี่ย
มาหลัง
มีร้านได้ที่พอพี่หรือเปล่า จริงหรือไม่ที่มีใต้ร้านพอพี่หรือเปล่า
มัวต้องบอกว่าจริงแหละ เพราะถ้าไม่มีผมเนี่ย อาจจะไปสามล้านสี่ล้านแล้ว
อ๋อเราฉุดลงมาก่อน
ใช่ใช่จะได้ไม่เหลิง
อ่า
เดี๋ยวเอิดเกิน ให้อยู่แค่ล้านสี่ล้านห้าตรงนี้พอ
รอจอซอ
คืออยากมอบรีเจนซี่ให้เจ๊
ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะเจ๊เป็นแบบลูกขี้เมาเหรอ
ยังจะให้พูดอีกเลย
หนังไก่ทอด
ทอดหนังไก่กับ อันนี้รีนี่หนังไก่
หนังไก่ทอด
เนี่ยกับแก้ม
ตันหนึ่ง
อันนี้เครื่องดื่ม
ตันหนึ่ง
อันนี้ก็ลังหนึ่งเลย
อ๋อก็คือแบบให้เจ๊เมาเลย
กินให้บ้าไปเลยเออ
ไม่ได้ทำงานเลยทีนี้
เอาให้บ้าไปเลย
ตกงานเลยทีนี้พวกเราตกงานเลย
มอบ รอยยิ้มให้เจ๊
อ่ามอบรอยยิ้มให้เจ๊เนาะ
เพราะว่ายังไงเจ๊ก็ มาสุดอยู่แล้วอ่ะ
ไม่มันไม่มีตังค์แหละมันไม่อยากมีใครซื้อให้มันหรอก
เฮ้ยระดับชั้น
เออ แล้วจำได้ไหมว่าติดตามเพื่อนนาเนี่ยตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่
วิจำไม่ได้แต่จำได้ว่าติดตามตั้งแต่ตอนประมาณปีหนึ่ง
อะไรอะไร
ห้าหก
ห้าหก
โอ้ยก็สิบสองปีอะ
สองปีนะซึ่งไอ้นามันอยู่มาสิบปีเองนะ
เออใช่
ไอ้นาอยู่มาสิบปีเองนะ
ไม่ตั้งแต่ ไม่ไม่ตั้งแต่ห้าหกจริง เพราะว่า ก็รหัสชั้นห้าหกอ่ะ
แต่นาเขาอยู่มา เอ็นนาอยู่มากี่ปี
ไอ้นายอยู่มากี่ปีวะ
สิบปี
เอนาเหรอ
เอ็นนาอยู่มากี่ปี
บ้ามันต้องเกินสิบปี
เอ็นนาอยู่มากี่ปี สิบปีติดตามมาสิบสองปี
บ้ารหัสห้าหกมันจะสิบสองปีได้ไง
อ่าเป็น voucher นะ voice voucher แบบกายภาพอะว่าเจ๊
อ๋อ
เริ่มมีแบบ
เป็นบัตรอ๋อเริ่มเมื่อย
อายุเยอะ
อายุเยอะไง
จะอายุเท่าไหร่ปีนี้รู้ไหม
ยี่สิบหก
เอาความจริง เออ
สองห้าสองหก
เออสองสองหกสองหก
ห้าสองหกเออ
อยากหาแบบ voucher ให้แบบแกได้ไปฟื้นฟู
อ๋อนวดก็ใสย้ายก็สวย
กูสายแชมป์สวยไอ้เหี้ยไปนวดกระสายแล้วเออนวดกระสายก็ดีนะถูกหน่อย
แล้วติดตามเป็นนานเนี่ยตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่ทำได้ไหม
ติดตามไปนานตั้งแต่ยอด sub เหรอน่าจะแสนต้นๆโอ้ประมาณ
ตั้งแต่ปีไหนประมาณ
ปีห้าหกวะ
ประมาณ ห้าไม่ใช่ห้าหก
อ๋อ
ประมาณ
ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเพราะ
ไม่ใช่เพราะ
ไม่ใช่
เอ็นนาเขาไม่ได้เปิดปีห้าหกเนาะ
ยังยังใช่ไงเออ
เออมันมีคนนึงมาบอกว่าเนี่ยติดตามตั้งแต่ปีห้าหก
เอาเดี๋ยวแปลกๆแล้วมึงติดตามกูจริงไหมเนี่ย
เออ
เออประมาณของเจมอะเจมมาเริ่มสักประมาณทักหกศูนย์ห้าเก้าอะไรประมาณนี้
อ๋อเนี่ยอันนี้เชื่อถือได้
หกศูนย์เออ
หกศูนย์เราไงตอนปีหนึ่งเนี่ยแล้ว
เออ
ใช่ใช่
ปีหนึ่ง
ใช่ใช่
มอบอะไรให้เจ๊เหรอ
ครับ
เออล้าน sub อ่ะ
เอาอันนี้ไปให้เขาแล้วกันเดี๋ยวยกจากนี้ไปให้เลยใช่อันเนี้ยแบบเหมือนบางทีเจ๊
เหรอ มามาเลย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 ได้รับเลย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 
เราอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ ก็คืออยากจะมอบอันนี้ให้เจ๊
เขาทำ คือถ้าเจ๊ขี้ไม่ออกอ่ะคือดูเนี้ยขี้ออกเลยอ่ะ
ก็เอาอันนี้เข้าไป
เพราะดูจากท่า
ใช่ใช่แต่นี่มันน่ารักดีนะ
อ๋อน่าจะดีแต่เสียดายเจ้าชู้ไปหน่อย
เออใช่ใช่
เมียไม่รู้ไง
เดี๋ยวเมียมาด้วยเหี้ย
ใช่เข้าแล้วพี่ ไม่แล้วอยากรู้ว่าพี่ติดตามเอ็นนาตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่จำได้ไหม
ติดตามเหรอสองแสนมั้ง
อุ้ย
ถ้าตั้งแต่ติดตามนะยังไม่ได้เข้ามาสองแสน
ประมาณประมาณปีไหนพี่จำได้ไหม
อ๋อ
ปีโป้
ประมาณ
แต่แบบไม่ใช่ปีห้าหกเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเล็กไปหกแปด
เออ
อ๋อหกแปดเลย
ไม่ได้ปีนะไม่ได้ปีนะ
อ๋อ น่าจะเป็นเออ
อ๋อ
อยากผมอยากทำเป็นแบบเสื้อเจอร์ซี่อ่ะฉลอง
อ่า
ล้าน sub อะไรเงี้ยให้เจ๊แบบ
แล้วเป็นแบบมีแบบสกงสกรีนไหม
มีมีก็แบบเป็นเหมือนตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวแบบเราเราดีไซน์มาแบบให้เจ๊เลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อให้เจ๊เลยเหรอ
โดยเฉพาะ
เออ
แล้วคุณติดตาม เอ็น อาร์ ตั้งแต่ประมาณยอด sub เท่าไหร่ครับ
ติดตาม เอ็น อาร์ ตั้งแต่ยอด sub ประมาณ แปดหมื่น ครับ
เฮ้ยแล้วแปดหมื่นนี่คุณเขาจำได้ไหมว่าประมาณปีไหนครับ
เฮ้ย
ปีไหนผมติดตาม เอ็น อาร์ ตั้งแต่ตอนผมอยู่ประมาณม ห้า ม หก
เฮ้ย
ประมาณ
ก็แปดแปดปีแล้วมั้งเจ็ดแปดปีครับ
อ๋อนี่เชื่อถือได้นะ
ใช่ครับ
จะถือได้
ถือ
ใช่
ก็คือประมาณประมาณปีหกสองหกศูนย์หกสอง
ได้มัน มันมีคนหนึ่งอ่ะติดตามมาสิบสองปีอ่ะ
ใครครับ
ไม่รู้เนี่ย
ยืนอยู่แถว
เขาแล้วเขาแล้วเขาทำเสื้อสิบปีมานะ
เอ้าพี่เชื่อคนอย่างเขาไหม
ใช่เมียไม่ค่อยเชื่อเลย
ใช่ปะล่ะ
เออแล้วความรักคนช่วงนี้เป็นไงบ้าง
คัดคัดเลยคัดคัดเลย
สวัสดีครับ
ครับ
อยากจะถามว่าถ้าเจ๊ดำได้หนึ่งล้าน sub อยากมอบอะไรให้เจ๊ที่ไม่ใช่โล่และรีเจนซี่
หนังไก่มั้งเห็นแกชอบกินอ่ะเออชอบซื้อมาฝากคนอื่นด้วยเออแต่ว่าเป็นแบบเป็นแบบหนังไก่ที่แบบว่าลอกออกมาจากตัวไก่แล้วไม่สับเลย
แล้วเป็นไก่
แผ่นใหญ่ๆเลย
ไก่สีอะไร
ไก่สีเหลือง
สีเหลือง
ใช่หมักขมิ้นเอาไว้
ขมิ้นเอาไว้
เราได้อะไรจากตรงนี้ถามจริงเออน
อกจากรีเจนซี่ก็นึกอะไรไม่ออกแล้วเห็นหน้าเจ๊
เนาะ
ใช่ไหม
เออจะให้น้ำเปล่ามัน
ให้ member
เฮ้ยเออเออใช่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 
เออพวกแบบนวดเหรอ
เออ
ใช่นวด
ใช่ฟิตเนส
อะไรอย่างนี้ทำงานหนักไง
ใช่จะได้แบบผ่อนคลาย
ไปผ่อนคลายเอาให้ตัวเบาเลย
นั่นเจ๊เดี๋ยวพี่อ้น
เจ๊สิอันนี้ของเจ๊ดิถามถึงเจ๊สิ
แล้วเมมเมมเราอ่ะจะไปต่อไหมมันจะหมดอายุแล้วนะ
อันนี้คือเกี่ยวกับมึงด้วยนะ
ไม่
แน่ใจนะให้กูตอบ
ไปได้ผมไม่ได้ทำอะไร
อะไรนะ
เป็นแบบมีความเชื่อมโยง
ไปได้
ใช่ไปได้ไปได้
ก็ก็เมมอยู่ที่มึงถามกูทำไมอ่ะ
ใช่อยู่ที่ผมไง
เออแล้วถามกูทำไม
ครับผม
คำถามต่อไปครับแล้วพี่อ้นกับใบเฟิร์นติดตาม เอ็น อาร์ มาตั้งแต่ประมาณช่วงไหนครับ
เอาจริงมันมันนานมากอ่ะจำไม่ได้นะแต่
จำปีไหมแล้วปีคร่าวๆเนี่ยประมาณปี
ประมาณ เจ็ดแปด ปีอ่ะถอยหลังกลับไปจากตอนเนี้ย
ถ้าเห็น เอ็น อาร์ ก็เห็นผ่านๆมาตลอดแต่ว่าถ้าติดตามเริ่มติดตามแบบจริงจังก็เดินผ่านหน้าไป
ใช่ผ่านไปเลยอ่ะเออแล้วด่าไม่ได้ด้วยเจ้าของงาน
น่าจะช่วงที่ถ่าย เอ็ม วี ฟุตบอลโลกด้วยกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เยอะจังวะ
ใช่
เอออยากเป็น
เลยผมอยากรู้ว่า
เชื่อไหมว่ากำลังจะไปฉี่พอดีเลย
ฉี่ค่อยฉี่
เฮ้ยถามคำถาม
แล้ววุ่นวายแล้วทีนี้
วุ่นวายแล้ว
ผมอยากรู้ว่า
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเจได้หนึ่งล้าน sub อ่ะอยากมอบอะไรให้เจที่ไม่ใช่โลดและรีเจนซี่
ไม่ถึงหรอกตายก่อน
เออเอาจริง กูไม่มีแผนที่จะคิดภาพนั้นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าด้วยด้วยการใช้ชีวิตด้วยสุขภาพอะไรต่างๆนานา
ไม่ถึง
กูว่าไม่น่าถึง เพราะความจริงถ้าถึงก็อะไรก็ได้เดี๋ยวก็ให้เขาก็ประกันสุขภาพแหละเขาจะได้อยู่ถึงสองล้าน
กำลังกำลังจะบอกเลยเฮ้ยเราเราเรารวมเงินทำประกันให้เจ๊ดีกว่า
เอาไหม
แล้วก็แบ่ง
แล้วก็ใส่ชื่อเรา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ฆ่าแม่งซะอะไรล่ะเออเฮ้ยเดี๋ยวขอขอ
ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งแป๊บเดียว
ขอไปเยี่ยวได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ห้านาที
แล้วนี่คือเมื่อกี้เนี่ยข้างในเขารอกูอยู่โอเคมาเอามา
แล้วติดตามไอ้น้าตั้งแต่ตอนยอด sub เท่าไหร่ครับ
ฮะฉันเหรอ
ใช่
ก็ตั้งแต่ศูนย์ sub แหละครับเริ่มติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ถามเนี่ยผมคาใจมากเลย
เออ
เอ็นอาร์อยู่มีแล้วกี่ปีมีมาแล้วกี่ปีใช่ไหมสิบปีไหม
ก็ฉลองนี่ฉลองสิบปี
พศอะไรพี่จำได้ไหม
พศสองพันสิบห้าได้ไหม
นี่
สิบห้านี่
ก็องค์กรกูกูก็ต้องจำได้ปะโถเออ
ก็เขาบอกว่าติดตามพี่มาสิบสองปีอ่ะ
สิบสองปีเฮ้ยเฮียนานกว่ากูอีก
อะไรวะ
ผมก็เลยงง
ๆมึงติดตามไงกูยังไม่ทำเลยบ้าเออ
แล้วแบบพี่ไปฉีดเลยพี่ผม
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด พี่ติดตามน้องใบเฟิร์นทั้งชีวิตนะครับ
ติดตามตั้งแต่ตอนคอลเลกชันรูปไหนครับ
ตั้งแต่เป็นรากอ่ะจนขึ้นมาเป็นใบไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ไปเยี่ยวมัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ถ้าหนึ่งล้าน sub จริงๆนะเอาจริงอยากให้เครื่องนวดเจ๊
เหรอ
ใช่
นวดนวดแขนนวดขาแหละ
นวดกับปู่
เฮ้ยทำไม
นวดกับปู่ไงเพราะว่าปู่ก็เป็นคนที่ มีประสบการณ์เยอะในการนวด
อ๋อ
กับพวกรุ่น
ให้ปู่มานวดเจ๊เหรอ
รุ่นปู่ปู่รุ่นปู่ปู่คุณลุงแบบเป็นปู่ปู่อะแต่กูไปไม่ถูกไอ้เหี้ย
ให้เครื่องนวดเจ๊เหรอ
เครื่องนวดจริงๆ
ทำไมอ่ะ
นวดหลังนวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแกทำงานเยอะ
ใช่ทำงานหนักก็เป็นห่วงด้วยแล้วก็กินเหล้าเยอะด้วยหลายๆอย่างแต่เป็นเครื่องนวดน่าจะดีที่สุดน่าโอเคที่สุดครับ
แล้วพี่ติดตาม NR ตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่จำได้ไหม
โอ้ถ้าติดตาม NR จริงๆโอ้นานนะตั้งแต่ตอนที่ NR ภาคไทยกับอิรักเลยอะ ไฮไลท์ไฮไลท์ไทยอิรักอะสองสองอะ
หนึ่งสองสามสี่
ติดอยู่ในเฟรมด้วยคุณต้องให้ค่าตัว
คุณเข้ามาเลยคุณเข้ามาเลย
เนี่ยผมอยู่อันเนี้ยอันนี้เอาผมเข้าสองคนนี่แฝดเลยนะ
เฮ้ยตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยให้ฟรีก็ได้ ไม่บ้ายอเท่าไหร่
เท่าไหร่นะบีสอยนะ
ฮะ
ตอนนานยังนานยังนานแล้วเนาะ
คุยกันต่อปวดฉี่
ไม่เอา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 
คนปวดอะไร
มึงให้
อยู่กัน
สองสองอะตอนที่ไทยเสมออิรักอะยุคนู้นเลยโคซิโก้ซิโก้เลยอะยุคนั้นเลยยุคนั้นเลย
ก็นานมากนะ
นานนาน
แล้วตอนนี้พี่ยังทำอะไรอยู่บ้างแบบมีอะไรให้ติดตามไหม
ก็ฝากไว้ด้วยครับช่องวอลเลย์บอลดูไปแล้วไปไบโอเกอร์ครับตอนนี้ก็กำลังดูเดือดเลย วี เอ็น แอล ทีมชาติไทยครับ
ครับอยากจะถามว่าถ้าเจ๊ดำเนี่ยได้หนึ่งล้าน sub พี่อยากมอบอะไรให้เจ๊ที่ไม่ใช่โล่
พรหมจรรย์ อีเจอ้วกแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้ว อยากมอบอะไรให้เจ๊
เออเป็นของขวัญ exclusive ละกันเพื่อให้เจ๊เอาไปแจกแฟนคลับเจ๊
พอแบบบอกหน่อยว่าเป็นอะไร
ยังคิดไม่ออกบอกไม่ได้จริงๆ
คิดก่อนคิดก่อน ผมมีวิธีทำให้คิดออก
เออ
พี่ถือแป๊บนึง
อ่ะ
ขออนุญาตนะ
กูว่าไม่ต้องละ เก็บไว้ป่ะ
แล้วพี่ติดตาม NR ตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่จำได้ไหมแบบยอด sub NR ตอนนั้นอะเท่าไหร่จำได้ไหม
NR หรอน่าจะประมาณแสนต้นๆ
เฮ้ย
ใช่
ตามมานานมากเลยนะ
ติดตามนานแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นก็ไม่ได้ดูทุกวัน
คือแบบเห็นผ่านๆขึ้นมาใน feed
ใช่ก็กดติดตามไว้เวลาที่แบบอยากทำการบ้านอยากฟุตบอลก็จะต้องดู NR ตลอด
แล้วถ้าอยากทำการบ้านอย่างอื่นนะ
ก็ต้องฟิตป่ะคะ เอ้ย
เขาไม่เขาไปสุดแล้วไงป้าเมย์ไงป้าเมย์สไปเดอร์แมน
ฉันเป็นแม่ของสตีฟ
หรอ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันในร้านบูบาครับแล้วก็มีเพื่อนๆชาว NR อีกเต็มเลยสวัสดีทุกคนนะครับ รอมาห้าปี
ใช่
เราจะมาเปิดโล่ทอง
วันนี้แหละ
กูลุ้นชิบหายเลยตอนเนี้ย
ถ้าข้างในสะกดผิดทำไง
ใช่ มันมีนะ
ไม่เห็นมาก่อนใช่
ผมยังไม่เปิดจริงๆตั้งแต่วันที่ได้มาเมื่อห้าปีที่แล้ว
นะ
เฮียตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
เต้นเต้นเต้น
สัตว์ตื่นเต้นเหรอ ด่ากูทั้งวันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันทานถ้าเกิดนิกพูดว่าไอสัตว์เจ๊อันนั้นคือด่าเจ๊
เอออย่างนี้รู้
ใช่แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ มา เอาพร้อมแล้วทุกคนนับพร้อมกันนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ชื่อถูกชื่อถูก ชื่อถูก ไอ้เหี้ยต้องปัก เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย พี่ลงแก้วแล้ว
เมาแล้วกินอะไรก็ได้แล้วคุณนะ
ขอเสียง cotton bud ทุกคนหน่อยฮะ เป็นต้องจริงๆเลย
ชอบคนนี้ก็ชอบ
อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวระหว่างนี้นะครับผมวงเราไม่ได้มีแค่สมาชิกวงตรงนี้
ครับ
เรามี announcer ด้วยนะครับกล่าวเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมเชิญ announcer ได้เลยครับ
คอร์ด A นี่มันจับตรงนี้ใช่ไหม
คอร์ด A
ไอ้ ของเขา
นับช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
เป้า เป้าวันนี้เป้า
สวัสดีน้องทุกท่าน
ไก่จ๋าพี่ไก่จ๋า
กว่าร้อยไก่จ๋า
พี่เป้าพี่เป้า บอกไว้ก่อนเรื่องหนึ่งนะมือกลองฉันช็อตมุกไม่เป็นนะ
ได้ใช่พูดถึงว่าไม่มีสักแอเลยเมื่อกี้ กับผลงานเพลงของเขา ที่สร้างความหนวกหู มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล งานวิกงานเท งานจัดงานหามึงหาของเนี้ยเจอยังไง ที่เขาสัญญาไว้นั้นจะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มจุใจเลยทีเดียว ตบมือให้กับเขาอย่าดังมากนะเพราะเขายังไม่ชินกับคน วงนี้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าบิ๊กแอส
โอ้
เก่งจังวะ แล้วลงบิ๊กแอสสละแอสไปต่อยากกูพูดเลย
จับเกาแต๊ด วงเคลียร์
โอ้โห
ไปวงเคลียร์
เลียนายโดฟิน
เฮ้ย
โอ้ยให้มันลงได้ด้วยเออ
แล้วไปกินไทยธนาวุฒิ ก่อนจะฉุดสุนารี นั่งมอง
บ้า
ลอตเตอรี่ของพี่เสก แล้วมะเงกแจกวงพลู จับจูนนทนนท์
เออเอาให้มันยังลงได้เดี๋ยวเอา
ลงได้แล้วนะ
เออ
ขอเสียงทุกคนต้อนรับกับวงดนตรีที่สร้างความชิบหายมาหลายที่แล้ว
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหน้าว่างข้างหน้าว่างแฟนเพลงฮะ
คู่แข่งโลโมโซนิกเลย
พวกฉันคือ
โลโมซันไล
แม่งเมาแล้วคิดไม่ทันข้างหลังมานี่มานี่เดินเดิน
ก็ไม่ได้เตรียมไว้ด้วยแล้วส่ง
มามามา
ตะกี้มันมันเหมือนมันแชะไปหน่อย
อย่าทักอย่าทัก
เอออย่าทักดิ
อย่าไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษแทนทุกคนด้วยที่ตื่นเต้นเกินไปมิกมันพร้อมอยู่แล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ วงดนตรีใครก็ไม่รู้ บาราภูแม่
พูดตรงนี้เลยกูซ้อมมาเพลงเดียว
ผมมีคำถามมาถามครับ
ครับผม
ถ้าช่องเจ๊ดำได้หนึ่งล้าน sub พี่อยากให้อะไรเจ๊ดำที่ไม่ใช่โล
เอ่อให้เจ๊ดำใช่ไหมครับ
ไม่เอาลีด้วยเพราะลีคนให้เยอะแล้ว
ให้รวยใช่ไหม
ให้รวยเจ๊เหรอ
บอกเจ๊แบบรวยๆนะเจ๊
ผมอยาก ซื้อ mem คืนให้เจ๊
memory card เหรอครับ
ฮะ
memory card เหรอครับ
member ร้านนวดนี่แหละ
อ๋อ
เขาถือว่าดูแลกันมานาน
อ๋อ
ปกติเจ๊ไปร้านไหนวะ
ฮะ
ปกติเจ๊ไปร้านไหนอะ
ถ้าเชอร์เบตจะแพงไปไหมแพงไปแพงไปถ้าเชอร์เบตต้องยืมเงินพี่มาซื้ออุ้ยนี่กูพูดเริ่มพูดชื่อเริ่มเริ่มพูดชื่อ
คนอื่นมาร่วม
เซ็นเซอร์ด้วย
โอเคครับ
เออซื้อซื้อคืนซื้อคืนเพราะว่าเจ๊ดูแลพี่มาตั้งแต่พี่เข้าวงการใหม่ๆแปดเก้าปีถึงแม้เขาจะบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ไม่น่ารักเหมือนเดิม แต่เราก็ยังรักกันอยู่เราก็ยังรักกันอยู่
แล้วทีนี้พี่ติดตามเป็นนานตั้งแต่ยอด sub เท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ประมาณกี่ปีแล้ว
เออสี่ห้าปีได้ประมาณ
โอ้นานนะ
สี่ห้าปีใช่
พี่แบงค์เหรอครับ
ผมติดตามอ่าตอนแรกมันจะเป็น Facebook เอ็น อาร์ ก่อนใช่ไหมหลักหมื่น
หลักหมื่นเลยเหรอ
หลักหมื่นก่อนปิว
เป็นรุ่นแรกๆเลย
ดูในเว็บไซต์ฟัง NRSports Radio
แล้วก็มาโพสต์ในคุยใน Facebook
ใช่เออหรือแม้แต่แบบเมื่อก่อนเขาจะแบบพอฟังเสร็จปุ๊บบางทีไปคุยใน Soccer Suck อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นจนกระทั่งแบบอ่าเพจปิวใช่ไหมมาทำ YouTube ก็ติดตามแหละ gen แรกๆเลยเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน เอ็น อาร์
เป็นคนดู เอ็น อาร์ ทันตั้งแต่ Dark Knight ใครทัน Dark Knight คอมเมนต์มาบอกเลยว่าโคตรโหดพี่นิกร่าง Dark Knight นะ
สุดยอดครับๆขอบคุณครับ
สุด ครับ
มาพี่ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ถ้าช่องเจ๊ดำได้หนึ่งล้าน sub พ่ออยากให้อะไรเจครับที่ไม่ใช่โลกเฮ้ย
จะมีวันนั้นเหรอ
หมายถึงว่าช่องจะไม่ถึงหรือว่าเจ๊จะอยู่ไม่ถึงครับ
เจ๊อยู่ไม่ถึง
อ๋อ
โอ้ว่าคือจริงๆผมเคยพูดในตอนวันเกิดนะครับแล้วก็บอกกับทุกคนว่าช่องเจ๊ดำเนี่ยเป็นช่องที่คนติดตามจริงๆต้องมากกว่านั้นนะครับถ้า
เจ๊ไม่ไปแบน
ถ้าเจ๊ไม่ไปแบนลูกเพจนะครับจริงๆจะถึงล้านอยู่แล้วนะครับแต่โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเราช่วยกันนะครับดันให้ช่องเจ๊ดำเนี่ยถึงล้านซับให้ได้นะครับถ้าถึงวันนั้นจริงๆผมกล้าให้เลย
ให้อะไรครับ
รีเจนซี่หนึ่งลัง
หนึ่งลัง
หนึ่งลัง
กับหนึ่งล้านนะครับ
ผมเชื่อว่าเจ๊ดำอีกนาน นะผมเก็บเงินรอเลย
โอ้โหวันละวันละสิบบาทอ่ะ
ใช่ผมไม่รับรองสบายๆเจ๊ดำไม่ได้หรอก รีบๆนะรีบๆมาเอา
ไอ้คำถามครับ
ครับ
พ่อติดตามเป็นนานตั้งแต่ยอด sub ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมจำได้ว่ายังไม่ถึงล้านนะฮะแต่ว่าจริงๆไม่เคยจำแต่ว่าผมกลับมีภาพจำว่า เอ็น อาร์ เนี่ยแมสมากและการที่ถึงล้านเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจแล้วก็คิดว่าการจะถึงสองล้านในเร็วๆนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับ
เจ๊ถึงล้านกับพ่อถึงกับ เอ็น อาร์ ถึงสองล้าน
โอ้ เอ็น อาร์ ครับไม่ต้องพูดถึง เอ็น อาร์ แน่นอน
โอเคครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ครับสามสองหนึ่ง
ไปเว้ย
ขอบคุณครับ